เอาเลยครับสวัสดีเหล่าพ่อมดแม่มดหัวใจ Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมอัศวินรัตติกาลนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเจ้าเกม Wacky Wizards นะมันได้แบบทิ้งปมปริศนาไว้ให้เราหลายอย่างมากเลยนะครับผมและบางปมปริศนาเนี่ยผมก็ยังไขปริศนาไม่ได้นะครับวันนี้ก็เลยจะให้ FC ช่วยมาไขปริศนาหน่อยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ <laughs> หัวทิ่มดินเดี๋ยวผมขอปรุงยาแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูปริศนาตรงข้างล่างนี้ก่อนนะครับ Martian Monkey Coming Soon ซึ่งตรงคำใบ้นี้เนี่ยผมได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปอวกาศของสัตว์ดูนะครับซึ่งมันมีเว้ยคุณผู้ชมมันเป็นการทดลองของ NASA นะครับโดยการส่งลิงขึ้นไปในอวกาศและสาเหตุที่เขาต้องส่งลิงขึ้นไปในอวกาศเนี่ยก็เพราะว่าถ้าวันหนึ่งมนุษย์จะขึ้นไปในอวกาศหรือเดินทางไปสำรวจตามดาวต่างๆเนี่ยมนุษย์จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหม ซึ่งมันอาจจะเป็นคำใบ้บอกเรานะครับว่ามนุษย์อาจจะไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารหรือเปล่าแต่ในหน้าเกมอ่ะเขาเขียนว่าวันที่15เอเลี่ยนอัปเดตซึ่งผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามนุษย์กำลังจะเดินทางไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารหรือถูกลุกรานจากสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารกันแน่หรืออาจจะไม่ใช่ทั้งสองเลยก็ได้นะครับงั้นเราไปดูคำใบ้ต่อไปดีกว่านะครับผม ตรงข้างล่างนี้นะครับ มันบอกว่าอย่าให้เจนเดียวรู้เรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่าไม่ต้องบอกเจนเดียวหรอกเพราะว่ายังไงอ่ะเจนเดียวมันก็รู้อยู่แล้วเว้ยคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมลิงมันใส่หมวกนักบินอวกาศอยู่เนี่ยทำไมลิงมันจะไม่รู้วะว่ามันจะได้ไปอวกาศอ่ะใช่ไหม และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมแบบยังไขปริศนาไม่ได้จริงๆเว้ยคุณผู้ชมคือเจ้าก็อบลินตัวนี้นี่แหละครับผม คือถามว่าทำไมอ่ะพี่มันมีอะไรอ่ะคือคุณผู้ชมต้องมามองข้างหลังตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับผมเดี๋ยวผมซูมเข้าไปแป๊บหนึ่งนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงสีแดงๆนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขนะครับผม ซึ่ง FC คนไหนเนี่ยที่รู้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับผมส่วนเงาที่อยู่ข้างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธนะครับ ไม่เป็นมีดก็เป็นกิจเป็นดาบอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ที่สำคัญอ่ะใครรู้ตรงนี้ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมยังสงสัยอยู่นะครับ ก็คือก็อบลินทำไมมาสร้างค่ายอยู่ตรงนี้ ซึ่งโดยปกติตามนิยายหรือตามเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยเขาจะบอกว่าก็อบลินจะอาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้หรือใต้ดินนะครับแล้วทำไมจู่ๆมันมาตั้งค่ายแบบอยู่บนดินแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมลองสังเกตไม้ที่มันตั้งขึ้นมาพวกนี้นะครับมันเป็นลักษณะของการตั้งค่ายป้องกันอะไรสักอย่างจากภายนอกนะครับ และถ้ามองไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ก็อบลินมันตั้งไม้ไว้เนี่ยไม่เป็นสถานที่ที่เราปรุงยากันนะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ไหมนะครับ ที่แบบเราต้องมาต่อสู้กับก็อบลิน แล้วเราแพ้เราก็เลยต้องหนีออกนอกอวกาศไปอย่างนี้ แต่ในเทพนิยายนะครับเขาบอกว่าก็อบลินเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับผม มันมีทั้งแบบดีและชั่วนะครับผม ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเจ้าก็อบลินที่อยู่หน้าเราเนี่ยมันเป็นคนดีหรือเป็นตัวร้ายนะครับ แต่ถ้าเนื้อเรื่องมันเป็นแบบนั้นเนี่ย แล้วเจ้ารางรถไฟพวกนี้ที่ยังเป็นปริศนาอยู่ล่ะ คือถ้าลองมุดไปดูข้างในนี้นะครับ มันจะเห็นว่าทางรถไฟอ่ะมันยังต่อไม่เสร็จนะครับผม คือถ้าถามว่าทำไมผมคิดว่ารางรถไฟมันยังต่อไม่เสร็จนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าผู้พัฒนาเกมอ่ะเขาจงใจให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าพี่ ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าถ้ามาดูอีกข้างนึงเนี่ย เจ้าทางรถไฟตรง2อันนี้เนี่ยมันจะเท่ากันเลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าถ้าเนื้อเรื่องของทางรถไฟไม่มีเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะต่อให้ทางรถไฟแบบข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้น้อยมากเลยนะครับ ที่แบบอยู่ดีๆ แล้วเราจะย้ายไปอยู่บนดาวอังคารเงี้ย แต่ปริศนาเกมนี้มันยังอยู่อ่ะ แล้วเราก็หนีไปดาวอังคารเงี้ย ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ คือผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ เรื่องเจ้าเกาะนี้เนี่ยที่ผมคิดว่ามันเป็นเจ้าตัวกระเด็นนะครับ คือขามันหักคนละข้างเว้ยคุณผู้ชม อันนี้เป็นความบกพร่องของผมเองนะครับ ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วย คือผมเนี่ยก็ได้แบบไปหาตามยูทูบเบอร์ที่เขาเล่นเกม Wacky Wizards ดูนะครับ ก็บอกว่าเจ้าเกาะนี้เนี่ยมันอาจจะเป็น Easter egg ของเกมก็ได้นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ คือเจ้าหนังสือตรงนี้นะครับผม คือผมอะใช้ Google Translate เว้ย แล้วมันแปลผิดนะครับ ในประโยคหน้านี้เนี่ยมันจะแปลว่าพ่อมดอ๊อซเป็นใคร แต่ผมไปแปลว่าเราเป็นใคร นั่นแหละ คืออันนี้มันเป็นแบบข้อผิดพลาดของผมจริงๆเลยนะครับ แล้วมันก็แบบให้สิ่งที่ผมคิดต่างๆเนี่ยมันแบบผิดไปหมดเลยนะครับผม ส่วนที่ว่าเราจะได้ต่อสู้กับก็อบลินไหม เราจะได้ต่อสู้กับเอเลี่ยนไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เรารอดูปืนที่จะอัปเดตมาดีกว่านะครับผม ถ้าแบบเป็นปืนเทคโนโลยีจ๋าๆเลยเนี่ย แบบโลกอนาคตเลยเนี่ย ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่แบบเราจะได้ต่อสู้กับเอเลี่ยน และก็ใครนะครับที่ไขตัวเลขหรือไขตัวอักษรปริศนาที่อยู่ข้างหลังเจ้าตัวนี้ได้เนี่ย คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ และสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah.